คุณรู้เปล่าผมเคยเห็นรถคุณด้วยที่งานมอเตอร์โชว์ไปโชว์อยู่
เอ้าคันนี้เลยเหรอ
คันนี้เลย
จริงเหรอ
ใช่ ยังนั่นไม่รู้ว่ามีรูปหรือเปล่า
ของ B Auto House เหรอ
ใช่ใช่อยู่ที่อยู่ที่บูธ B Auto House ใช่
อ๋อ
ก็ที่บอกไงว่าเคยเห็นคันนี้ยังพูดกับเพื่อนเลยว่าคันนี้สวย เออ ไม่รู้ว่าใครจะได้เป็นเจ้าของเอาสรุปเบสเป็นเจ้า
พรหมลิขิตปะเนี่ย
เขาชอบเล่นอย่างเงี้ย
Destiny ปะเนี่ย
เอาจริงหลังกล้องเขาไม่เป็นอย่างงี้นะเอาจริงเขาแบบเขาเอาจริงแล้วหลังกล้องเขาแบบไม่ค่อยสนใจผมเท่าไหร่เลยอะ <laughs> เอาโอเคโอเคอ่ะข้างประตูนี้เป็นสีแบบว่าเป็นสีดำด้วย
อันนี้เขาแต่งเหรอ
ดูปกติ
มันไม่ได้มากับรถเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันไม่ได้เป็นอย่างนี้เป็น option นะ
ว้าวเพิ่งรู้
ใช่ ปกติมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถไปเลย เอาดูข้างนอกก่อนดีกว่า คันนี้นะครับ เป็น Mac Tech Art มาด้วย รู้ใช่ปะ
รู้
รู้เหรอ
อันนี้รู้ค่ะเถียงได้
อ่ะรู้อะไรบ้างอ่ะ
อ่า
<laughs> รู้เปล่าว่าชอบ รู้เปล่าว่าชอบ <laughs>
อันนี้ก็รู้
เอาเหรอ
เออ ต่อเร็วๆเดี๋ยวมันจะไม่จบคลิปสักที
อ่ะโอเคโอเค อ๋อโอเคโอเคโอเคคันนี้เป็น Mac ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด